สำหรับโจทย์ข้อแรกนะครับผม ก็บอกว่าลูกข่างหมุนด้วยความเร็วเชิงมุมเริ่มต้น 660 พาย RPM นะครับ ตรงนี้นะครับตัด0 1ตัวนะครับ ให้เหลือแค่ 66 พาย RPM นะครับผม แล้วตรงนี้นะครับผมก็คือเป็นรอบต่อนาที รอบต่อนาทีตรงนี้นะครับคือหน่วยนะครับ ซึ่งในหน่วยตรงนี้รอบต่อนาทีก็คือมันจะเชิงแบบว่าเชิงความถี่นิดนึงก็คือเป็นแนวแบบหาค่า f นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นหน่วยของโอเมก้านะครับ หน่วยของโอเมก้าจะเป็น โอเมก้าจะเป็น rad per sec นะครับ เราก็ต้องรู้ว่าถ้าหน่วยของโอเมก้านะครับ จะมีหน่วยเป็น rad นะครับ rad per sec นะครับ ถ้าเป็นอัลฟานะครับจะเป็น rad นะครับ per sec กำลังสองนะครับ แต่ถ้าเป็นความถี่นะครับ ความถี่จะเป็นรอบนะครับ รอบต่อวินาทีนะครับผม ซึ่งโจทย์บอกว่าเป็นรอบต่อนาที เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ก็ต้องมีการแปลงหน่วยนั่นเองนะครับ หมุนและหมุนด้วยช้าลงด้วยความหน่วงเชิงมุมขนาดคงที่นะครับ อันนี้ให้แก้นิดนึงนะครับผมก็คือ ให้แก้นะครับ เป็นขนาดเชิงมุมคงที่ 175 กำลังสองตรงนี้ตัดทิ้ง แล้วกำลังสองอยู่หลังตรงวินาทีนะครับ เพราะว่าหน่วยของความเร่งคือ rad per sec กำลังสองนะครับ แล้วโจทย์ตรงนี้นะครับ บอกว่าเป็นความหน่วงเชิงมุม คือเราต้องรู้ว่าความหน่วงนะครับ มันคือความเร่งที่มีค่าติดลบ นั่นหมายความว่าอัลฟานะครับ จะเท่ากับลบ 1.75 ลบ 1.75 rad นะครับ per sec กำลังสองนั่นเองครับ แล้วโจทย์บอกว่าลูกข่างนะครับ หมุนไปทั้งหมดกี่รอบจนหยุดนิ่งนะครับผม ก็คือหาจำนวนรอบนั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้นะครับผมก็จะใช้ concept นะครับในเรื่องของสมการในการเคลื่อนที่แบบหมุนนะครับ อันดับแรกนะครับผมเราขอแปลงนิดนึงนะครับผม ก็คือว่าความเร็วเชิงมุมเริ่มต้น 66 พาย RPM นะครับ ก็เดี๋ยว 66 พายนะครับ รอบ ต่อนาทีนะครับ เราสามารถแปลงหน่วยได้ โดยการใช้ factor เปลี่ยนหน่วย เรารู้ว่า1นาที เท่ากับ 60 second นะครับ วินาทีนะครับ หน่วยนาทีตรงนี้ก็ตัดทิ้งนะครับผม 66 พายหารด้วย 60 นะครับ ก็จะกลายเป็นนะครับ เมื่อหารกันแล้วนะครับ 66 หารด้วย 60 ก็คือ 1.1 นะครับ พายนะครับ รอบ ต่อวินาที ซึ่งค่าตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นความถี่นั่นเองนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บนะครับ เมื่อเราแปลงหน่วยนะครับ จากรอบต่อนาทีเป็นรอบต่อวินาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะต้องแปลงค่า f นะครับ เป็นโอเมก้านะครับ แปลงค่า f เป็นโอเมก้าก็คือสูตรก็คือโอเมก้านะครับผมเท่ากับ โอเมก้าเท่ากับ2 พาย f สูตรคือโอเมก้าเท่ากับ2 พาย f ก็คือ เราจะหาแปลงจากความถี่เป็นความเร็วเริ่มต้น เมื่อเราได้ความเร็วเริ่มต้นแล้วนะครับ เราก็ได้ความเร็วเริ่มต้น โจทย์จะกำหนดค่าอัลฟาแล้วก็ความเร็วปลาย ความเร็วปลายบอกว่าวัตถุอยู่นิ่งนั่นเองนะครับ อันดับแรกเราก็ทำการหาเลย โอเมก้าเท่ากับ2พายนะครับ คูณด้วย f f หามาแล้วคือ 1.1 พายนั่นเองนะครับ คูณกันเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เป็น 2.2 พายกำลังสอง สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่าค่าพายกำลังสองไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ค่าพายคือ 22 ส่วน 7 หรือ 3.14 นะครับ ถ้าคูณกันนะครับ 2 ครั้งนะครับ ก็ได้ค่าประมาณที่ใกล้เคียงกับ 10 เพราะนั้นเราจะ assume ไปเลยว่าค่าพายกำลังสองคือ 10 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 2.2 คูณด้วย 10 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 22 นะครับ 22 rad นะครับ rad นะครับ per sec นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นค่าของความเร็วต้นนะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนด ก็คือ โจทย์กำหนดว่า อะไร โจทย์กำหนดว่า ความหน่วงเชิงมุมก็คือความเร่งที่มีค่าเป็นลบเท่ากับ 1.75 นะครับ อัลฟาเท่ากับลบ 1.75 นะครับ และ per sec กำลังสอง และก็เขาบอกว่าลูกข่างหมุนไปกี่รอบจนหยุดนิ่งนะครับ วงคำว่าหยุดนิ่งนะครับ ก็หมายความว่าความเร็วปลายนะครับ คือ0นั่นเองนะครับ0 rad per sec และก็ สิ่งที่เราหามานะครับผมก็คือโอเมก้า1นะครับ ก็เท่ากับ 22 นะครับ 22 นะครับ rad นะครับ per sec นั่นเองนะครับ เรามีอัลฟาโอเมก้า2และโอเมก้า1แล้ว โจทย์ต้องการให้เราหาว่าลูกข่างนะครับ หมุนไปทั้งหมดกี่รอบนะครับ เราก็สามารถทำได้โดยนะครับผมหาว่า r i เซตา ระยะทางการกระจัดเชิงมุมอ่ะมันมีค่าเท่าไหร่ และแล้วค่อยทำการหาจำนวนรอบนั่นเอง ก็คือเราเข้าสมการสุวัตนะครับผม แล้วก็ทำการหา เซตาและเอาเซตาตรงนี้หาจำนวนรอบนะครับ นะครับ ถ้าใครทำได้ก็ลองทำไปเลย แต่ถ้า ทำเสร็จแล้วก็ลองมาดูเฉลยเลย สูตรที่เราจะใช้นะครับ ก็คือถ้าเราเทียบในเรื่องของความเร็ว ในเรื่องของสูตรเชิงเส้นนะครับ สูตรเชิงเส้นนะครับ จะกล่าวไว้ว่า ถ้าเราต้องการหาระยะทางนะครับ ก็จะหาจากสูตรนี้ ถ้าเรามี 4 ตัวแปรคือ S U V A นะครับ ก็ใช้สูตรนี้คือ v กำลังสองนะครับ เท่ากับ u กำลังสองนะครับ บวกด้วย 2 as นะครับ เชิงเส้นกับเชิงมุมสูตรมันจะล้อเลียนกันนะครับผม นั่นแปลว่าเราก็แทน v เป็นโอเมก้า2นะครับกำลัง2เท่ากับโอเมก้า1กำลัง2บวกด้วย2คูณด้วยอัลฟานะครับ แล้วก็เซตานะครับ โดยที่ เราก็เอาสิ่งที่โจทย์กำหนดและเราหามานะครับ แทนค่าลงไปในสมการ ก็ได้ว่าโอเมก้า2กำลัง2คือ0โอเมก้า1กำลัง2คือ22กำลัง2นะครับ บวกด้วย2อัลฟาคือลบ 1.75 นะครับ เซตานะครับ ทิ้งเอาไว้เพราะเป็นสิ่งที่เราต้องการหานะครับ ก็จะได้ว่า 22กำลัง2คือ 484 นะครับ 2คูณกับลบ 1.75 นะครับ จะได้เป็น 3.5 แล้วก็เซตานะครับ เอาก้อนตรงนี้ย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะได้เป็น 3.5 นะครับ เซตาเท่ากับ 484 นะครับ เราก็ได้ว่าเซตาเท่ากับ 484 นะครับ หารด้วย 3.5 นะครับ จริงๆไม่ต้องหารก็ได้มันดูยุ่งยาก เราอาจจะแปลงเป็นอย่างง่ายก็คือว่าเท่ากับ 968 นะครับ หารด้วย 7 เนื่องจากว่านะครับ คือเราแปลงเป็นส่วน 7 เนื่องจากอย่างนี้นะครับผมเราได้ค่าของเซตาแหละนะครับ ก็คือการกระจัดเชิงมุมแล้ว แต่ว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการหาว่า ก็คืออยากจะได้ว่าลูกข่างอ่ะ มันหมุนไปทั้งหมดกี่รอบนะครับ ก็จะได้ว่า ในทางตรีโกณมิตินะครับ ถ้าเราเรียนเรื่องของวงกลม1หน่วยมานะครับ เราก็ได้ว่าวงกลม1หน่วยก็คือวงกลมที่เราหมุนไปนะครับ1รอบนะครับ ถ้าหมุนไปครึ่งรอบจะมีค่าเท่ากับพายเรเดียน แต่ถ้าหมุนไปครบรอบนะครับ ก็คือ2พายเรเดียนนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า ถ้าหมุนไปนะครับ อันนี้อาจจะใช้การเทียบบรรทัดไตรยางศ์ก็ได้นะครับ ก็คือหมุนไป1รอบนะครับ จะได้ค่า จะได้2พายเรเดียน แต่เราต้องการว่า หมุนไป นะครับ หมุนไป เอาใหม่นะ หมุนไป2จะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะ หมุนไป2พายเรเดียนนะครับ จะได้1รอบ หมุนไป 968 ส่วน 7 เรเดียนนะครับ จะได้ กี่รอบ วิธีการหาก็ใช้ความรู้ประถมอะในการหาเทียบบรรทัดไตรยางศ์นะครับ ก็จะได้ว่าเป็น 968 หารด้วย 7 และก็หารด้วย 2 พายนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเท่ากับ 968 นะครับ หารด้วย 7 2 พายคือ 2 คูณกับ 22 คูณ 7 นะครับ เป็นการหารเศษส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ 968 หารด้วย 7 นะครับ คูณกับ 7 หารด้วย 44 นะครับ อันนี้ก็ประถมเหมือนกันนะครับ ก็คือเศษส่วนซ้อนกันอย่างเงี้ยนะครับ เอาตัวข้างล่าง มากับเศษเป็นส่วนแล้วก็คูณกันนะครับ จากบรรทัดนี้นะครับ2คูณ22คูณ7นะครับผมย้ายนะครับคูณกลายเป็นคูณข้างบนก็แค่กลับเศษเป็นส่วนกลายเป็น7ส่วน44นะครับ เมื่อเราคูณกันนะครับผม7กับ7ตรงนี้ตัดทิ้งนะครับ ก็จะเหลือ 968 นะครับผมหารด้วย 44 นะครับ ถ้าเราหารกันเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ผลลัพธ์นะครับ เท่ากับ 22 รอบ ซึ่งเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองครับผม ก็สรุปนะครับผมก็คือในขั้นตอนแรกเราก็เอารอบต่อนาทีไปหาความถี่ และเอาความถี่ไปหาความเร็วต้นนะครับ เชิงมุมนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราจะได้ 3 ตัวแปร เอา 3 ตัวแปรตรงนี้นะครับ มาแทนค่า ลงในสูตรของ สมการในการหมุนนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็เทียบบรรทัดไตรยางศ์นะครับ ว่าเซตาเท่านี้หมุนได้ทั้งหมดกี่รอบจึงหยุดนิ่งนะครับ ก็คำนวณออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็คือเฉลยโจทย์ในข้อแรกครับ